สวัสดีครับนะ เออ อันว่าอะไรไปว่าเขาเลี้ยงลูกบ่ดี เขาเลี้ยงลูกขัง ไอ้เขาก็มาตอกเนาะ เอาถ้าเลี้ยงลูกดีแค่มันเหี้ยบัดนี้เขาขังไว้แล้วเลี้ยงลูกเขาเหี้ยเนาะ เจ้าของแบบบ่หัวซ่า เอา บ่ได้ใส่ใจ เออ ไปนำผัวบัดนี้ โอ้ย ติดก็ฮอดปูนตากับแก้ แอดแปด แต่มันสตาร์ทรถเนี่ยโอ้ยบ่ไล่ขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านบ่ทัน มึงสิไปไสถาแน่ มึงสิไปหนีซะก่อนนี่นี่เดี๋ยวกูไปนำ มันบ่ได้มันไว้ใจบ่ได้มึง มึงสิไปกินบักให้ <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะตอนนั้นไหน เออตอนนี้เดี๋ยวครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปเจอผู้คนไปเจอแสงสีวิไลแล้วไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่บัดนี้โอ้
เจอสังคมใหม่ๆ
ย เจอสังคมใหม่ๆเงินก็มีแน่บัดนี้ รถก็สี่ประตูเฮือนก็สองหลังบัดนี้กี่ดินกี่ดอนบัดนี้โอ้ย ใส่แว่นตาเข้าไปอีกแน่บัดนี้โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออสี่ตาอีกลืมหมดแล้วบาดนี้
ลืมมาแล้ว
เออเพิ่นนึกแว่นตาเพิ่นขึ้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้แน่นอนนะครับ
เคยสู่เคยซนนำกันมาลืมมาแล้ว
โอ้ ไว้ลืมแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ลืมแล้วนะ เออลืมหมดแล้วนะครับนะ อะไรอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันบ่อยากอายปากชาวบ้าน บ่ ไว้ ผมบ่อายแล้วครับพี่น้อง
บ่อายแล้วมันบ่ได้ไผมีไผบอกน้ำมัน
เออมันบ่ได้มีไปเบิ่งมันเนาะใกล้ของบ้านก็บ่ได้หัวซ่ามันว่ามีแต่ เอฟ ซี แต่ไปเจ๊ๆๆกับมันอยู่
ชาวบ้านก็บ่ได้หัวซามันเด้
อืม
สิอายไผ
แล้วก็บ่ได้หัวซ่ามัน แล้วก็บ่ได้อุ่นนำ
มันมาแต่ทางเงินมันก็เข้าลิฟต์เงินแล้วก็แล้ว
เออ ทำไมทางอื่นมันก็เข้าเฮือนมัน มันสิไปอุ่นนำไผ เรื่องเขาอัน เออ สร้างวัดสร้างศาลามันก็ยังบ่ได้จักหยังว่าเขาประชุมกันได้ไดผู้ใหญ่บ้านประกาศใส่บักกะโหลอยู่ป่งป่งป่งอยู่บ่ได้ยินติ ไหนก็มาประชุมกันประชุมมึงก็บ่ไปประชุมอีห่ามึง จะไปจะไปสร้างทำไมจะไปรื้อทำไมคะ หลังเก่ามันก็ดีอยู่แล้วนะ มีเท่าไหร่ก็ค่อยทำไปค่ะแต่ว่าเฮือนเจ้าของในย่านแต่บ่แล้วค่ะยันแต่บ่แล้วค่ะโอ
มีหลัง้แรกเลยนะ
ยนะคะนะ อยากทำประตูอยากทำหน้าต่างให้มันเสร็จไวๆค่ะนะน่าจะได้ปลอดภัยค่ะนะ บ้านหลังเก่าไม่อยากอยู่แล้วค่ะครอบครัวนรกครอบครัวอัปรีครอบครัวจังไรแบบนี้ค่ะครอบครัวน่าขยะแขยงค่ะนะ มีแต่คนจ้องคนมองมีแต่คนซ้อมค่ะบัดโอ้ยันแต่บ่แล้วบัดนี้เฮือนเจ้าก็ไปเฮ็ดหาสิแตกติ อยู่สองคน <laughs> โอ้โอ้ยตายครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้มันเป็นของส่วนรวมแต่มันดีปฏิบ้าสิไปเฮ็ด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ นะ เงินเขาไปเรียไล่เงินเขาบริจาคมาบัดนี้มึงมึงมือบ่พายบัดเอาตีนล่าน้ำอีหามึง นะเดือดร้อนก็ย้อนหัวปอดมึงนั่นล่ะ ขนาดตัวตุนมาเนี่ยไม่ได้ประโยชน์หยังตัวตุนก็ไปนอนอยู่หัน เห็นบ่มันก็ได้ประโยชน์อีกบัดนี้
เขาบ่ได้ไปนอนเฮือนมึงเด้อ
เขาบ่ได้ไปนอนเฮือนมึงในอีหามึง
<laughs> เขาไปนอนวัดเขาไปนอนโรงเรียนพุ่นเด้อ
โอ้เขาไปนอนวัดนอนโรงเรียนผู้ไหน เห็นบ่เขามาตัวตุนมานอนไสบัดนี้นอนเฮือนมึงบ่บ่
ว้ายใครล่ะสิเปิดประตูให้ไผเข้า
เงย แกนเต้นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ เขาก็เฮ็ดใหม่ให้มันเจริญกว่าเก่ามันใหญ่กว่าเก่า
ก็เป็นหน้าเป็นตาชาวบ้าน
เออเป็นหน้าเป็นตาโอ้แม่สิหุ่มพุกคือเก่าบ่มีการพัฒนาเลย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่มันก็ต้องมีการพัฒนาแน่แม่นบ่ล่ะ อ่ากดไลค์ด้วยบัดนี้ว่าเฮือนเจ้าของอะนะบัดอยู่สองคนเปิดฟ้าวเฮ็ดไปตายติ
ก็อยากได้งามแต่ละเฮือนเจ้าของ
บัดคือจะได้งามแต่บัดคือไปสร้างหาที่แต่มันก็พ่ออยู่อยู่ ฮะ <laughs> อากูถามมึงเด้ เพื่อนกับพ่ออยู่อยู่อายุสองคนนึงแม่นบอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ประเทศไปหาตายติ มึงสิฟ้าวตายติ
แค่บ่ได้อยู่
ฮะ มึงยันบ่ได้อยู่ติ อันนี้นะคะ จะเร่งทำให้มันเสร็จเสร็จค่ะอันนี้บ้านของเราทุกคนค่ะโอ๊ย ตายแล้ว เอาเงินกับผู้นั้นเอาเงินกับผู้นี้โอ้ยหาด้วยน้ำพักน้ำแดงกูอย่างเยื่องฝาตีนใช่ดี นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่แมนเว้าคักเนาะมึงเนาะ บ่อยากอายบ่จูมปากมึงนั่นน่ะ ฮะ เว้าหยังมาแล้วเขาเจ้าของเบิดบาทนี่ เออพูดอะไรเข้าตัวเองหมดได้บาทนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เป็นเป็นสาธารณประโยชน์ได้นี่ เป็นสมบัติของส่วนรวมนี่เนี่ยวัดว่าอารามนี่นะ มึงจะมาเว้าหาที่แตกติ เขาก็ประชุมกันพยาบาลกับปากาศอยู่โป้งโป้งโป้งหูบ่ได้ยินติ เขาบอกให้ไปประชุมประชุมนั่นมึงคือบ่ไป มึงก็บ่ไปยกมือคัดค้านอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
ยังดีอยู่อย่าฝ่าเฮ็ด
มันยังดีอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวหลายใจเย็นๆอย่าฟ้าวเฮ็ดมึงคือบ่เว้า
เขารู้ มึงบ่ไปคัดค้านในที่ประชุม
มึงก็บ่ไปคัดค้านอยู่ที่ประชุมเขา มึงคือบ่ไปเว้ามึงเว้าตายบ่ กูบ่ได้โอนแล้วจะเฮ็ดบ่เฮ็ดก็อย่าแล้วกู กูบ่อยากโอนอัวกูไปกูสิเว้าหลายนะ <laughs> กูบ่ไปดอกกู นะ อืม กูบ่ไปกูไปแล้วเว้าหลายบ่ไปล่ะเขาเฮ็ดโลด เออมันก็ดีนะ
กูกูก็บ่ได้เอาเท้าลาน้ำเด้ล่ะ
นะกูก็บ่ได้เท่าไรนะกูก็ดีกับเขายินดีกับเขาเขาเฮ็ด กูก็บ่ได้ไปขัดขวางเขาได้ล่ะ มันก็ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะบ่ได้คือมึงได้บัดนี้เอาดันๆห้าร้อยไร่มันบ่ได้คือมึงได้บัดนี้เว้าได้เอาดีเข้าโตบัดนี้ อันใดผลประโยชน์เจ้าของบ่บ่เว้าจักเม็ดเลยบัดนี้
ดีเมิด
ดีเบิด จะไปสร้างทำไมคะหลังเก่ามันก็ดีอยู่แล้วค่ะ นะ มีเท่าไหร่ก็ค่อยทำไปค่ะทำไปเรื่อยๆค่ะนะ
เฮือนมึงคือบ่บ่ว่าจั่งซั้น
อันนี้ก็ไม่ได้ว่า อันนี้ก็ไม่ได้ว่าพระอาจารย์นะ อันนั้นแหละมึงเว้าใส่นั่นมึงเว้าใส่สัดๆเลยนี่มันหมายความว่ามึงบ่ได้เว้าใส่เออฟังจะได้ยังบ่บ่ได้ฟังมันเป็นนำพระอาจารย์นี่แต่มันเว้าใส่นี่นะฟังเด้อพระอาจารย์เด้อมันด่านั่นรู้จักอยู่บ่
มันว่าเวลาเฮ็ด
เออมันตายก็จะไปสวดมัน
เวลาเฮ็ด
ขนาดพระอาจารย์นี่มันก็ยังเว้าอยู่รู้จักเพื่อนคนมีงานน่ะมีงานนั่นน่ะให้ไปให้ไปเอิ้นไปเซิ้นหยังกระดัดกระดอนั่นน่ะขนาดไปบิณฑบาตยามมื้อเช้านะคือก็บ่ใส่ญาติกันลงมา ลงมาแต่วัดแลนซิ่งกันลงมาเวิ่นเวิ่นเวิ่นลงมาผัดว่าพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายแล้ว มันสิบ่เอาบัดนี้มันสิเปิดใส่อันโทรศัพท์ใส่ไมค์เลยบัดนี้มันสิบ่เอาฮอดยาคูบ่ล่ะบัดนี้ เออนะมันสิเปลืองบัดนี้เปลืองข้าวเปลืองน้ำเปลืองซองมันสิคือจั่งซั้นนะ
เปิดเทปเอา
เปิดเทปเอาเลย ใส่ไมค์บัดนี้ว่าเทศคือกันนั่นล่ะยาคูก็คือยาคูคือกัน มันก็สิเว้าคือ โอ้ยนะคะขนาดไปเชิญดวงวิญญาณมันยังท้าโทรศัพท์มันทันสมัยส่ำใดนะครับ พี่น้อง <laughs> จะว่าซ้ำซ้ำได้นะครับ พี่น้อง <laughs> อนาถเชิญดวงวิญญาณมาเด้อมาเด้อเพิ่นว่ามาเด้อมาเด้อเพิ่นว่า
มาเด้ออีหล่าเอ้ยมา
มาเด้ออีหล่าเอ้ยมาเฮือนเฮาเด้อมาเด้อเออมาอีดอก <laughs> โอ้ยนะครับมันหารใส่อยู่บ่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มึงก็เฮ็ดหยังมันก็เหลือหีหมูหีหมานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี
มาทางใด
เออเฮ็ดหยังมันลื่นบ้านลื่นเมืองเขาว่าเฮ็ดบุญประเภทอยู่โรง <laughs> อันนั้นก็อันนี้นึงอีกบัดนี้โอ้ย